วันนี้นะคะจะมารีวิวแทนเยอะสุดๆเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นบิซูแบบตัวติดนะคะ จะมารีวิวแต่ว่าคลิปนี้จะสั้นๆอย่าคิดใหม่ค่ะ โอเคไหมคะเรามาเริ่มจากปากกาก่อนเลยค่ะเป็นสองแท่งนี้นะคะแท่งนี้จะลายสวยมากแต่ว่าปากกาแท่งนี้นะคะจะต้องกดออกมาไม่ได้นะคะ จะต้องกดเองเนาะ จะกดไม่ได้นะคะผู้หลอกตา ผู้หลอกตา มันตึงมาทำอะไรไม่ได้อันที่หนึ่งกันเลยค่ะก็คือปากกาแท่งนี้นะคะจะมีลายๆแล้วขาวๆนิดนิดนึงนะคะเยอะมากเขาเขียนว่า ร้องเพลงอะไรจ้า เป็นปากกาเขียนนะคะเดี๋ยวมาเขียนอันที่บิซูอันนี้นะคะที่เคยรีวิวจาก มันมีชนิวค่ะหายคลิปมาจริงๆเนาะ นี่คือ นี่ ขาวๆนิดนึง นะคะนี่ดูมันเขียนได้จริงๆนะ เราจะดาดมาดูนะ นี่เป็นเดี๋ยวใช้แล้ว แชบ
ได้จบทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ
แชบ เป็นตบป้าเย้ กาดีแต่ว่าอันนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะผู้หลอกเราใช้ไม่ได้ ปากกาจกไปแล้ว เอาไปใช้นะอี ต่อไปจะอันที่ทุกคนรอคอยนะคะก็คือบิ๊กซูนั่นเองที่ ไอดิเคยรีวิวบิ๊กซูอันที่มันแปลกๆนะคะวันนี้นะจะมารีวิวไดโนเสาร์ที่ออกมาจากไข่ค่ะเรามาเริ่มต่อกันเลยเราเอาไปต่อเนาะ ค่ะนะ นี่พระอาทิตย์ก่อน ต่อไปจะตามด้วยเรนโบว์ค่ะ ตามด้วยเรนโบว์นะคะวันนี้นะคะซื้อหมวกมาค่ะเดี๋ยวสอนเขาไปก่อนตอนที่เอา เป็นเรนโบว์นี้ค่ะ เรนโบว์นี้ นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคือทำไม่ต้องเดี๋ยวสมาธิมาก ไปจะอันนี้ใส่ลุง แล้วทำทิมกดให้แรงๆค่ะมันเคยทำผิดพลาดไปค่ะมันที่รีวิวพิสูจน์อันนั้นไปเนาะ ไปจะต้องระบายต่อ ข้างนี้แน่นอน แชบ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  ต่อมานะคะเราจะต้อง อาอีกข้างหนึ่งคือ แชบต่อไม่ได้ นี่สิ
แบบไม่เต็มศีรษะครับอิซาดิยอป
นะคะเราต้องใช้สมาธิอย่างมากเลยค่ะ นี่เราต้องใช้สมาธิอย่างมาก
เปิดข้ามมาเลยแล้วถึงซอนฮึงมินด้วยครับ
ถ้าเราไปได้อันนี
ซอน้ฮึงมิน คืนกลับมา
สิ่งที่ทุกคนเราก็จะคืออันสุดท้ายนั่นเองเป็นเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข
จะยิงเท้าไป่ จุกลงเต็ม
เปลือกไข่นะเปลือกไข่อันสุดท้ายเลย ท้ายสุด ต่อไปจะอันที่อันสุดท้ายที่สุดคุณรอคอย นะคะบิ๊กซูเสร็จแล้วสามารถเอาไปต่อเป็นปืนได้นะจ๊ะเซตนี้
เขาบอก
เดี๋ยวอันสุดท้ายเป็นอันนี้นะคะไม่รู้อะค่ะ
เล่นกับสเปอร์ส่วนอย่างเวสต์แฮม
นี่เป็นบิ๊กซูก็เอาไว้ต่อเอาไว้เล่นกับอันนี้ มันทุกโทนก็คือมันเป็นแม่เหล็กติดเหล็กนะคะที่มันเป็นแบบเหล็กๆอะเราไปติดกันเลย แล้วคุณจะไปถ่ายคลิปตรงโน้นสุด นะคะเรา